สวัสดีครับ นายสิบนักเรียน หลักสูตรนายสิบอาวุโส เนื้อหาวันนี้จะเป็นบทที่หนึ่ง ในรายวิชาการวางแผนงานก่อสร้าง ซึ่งเราจะศึกษากันเรื่องของประเภทและลักษณะงานก่อสร้างนะครับ งานก่อสร้างจะเป็นงานที่เกิดจากความพยายามของมนุษย์ที่จะสร้างสรรค์สิ่งที่จำเป็น โดยต้องมีความรู้และประสบการณ์ในเทคโนโลยีพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง เพื่อใช้ในการออกแบบก่อสร้าง และกิจกรรมในการวางแผนงานก่อสร้างต่างๆ ประเภทของงานก่อสร้างจะแบ่งสามารถออกแบบสามารถแบ่งได้เป็นสี่ประเภทคือ หนึ่ง จำพวกอาคารพักอาศัย อาคารพักอาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว บ้านแฝด อพาร์ตเมนต์ คอนโดมิเนียม หรือสถานที่ออกแบบเพื่อให้มนุษย์อยู่อาศัยถือเป็นประเภทอาคารพักอาศัย สอง อาคารสาธารณะ เช่น สำนักงาน โรงเรียน โรงพยาบาล โบสถ์ ภาพยนตร์ โรงละคร คลังสินค้า อาคารพาณิชย์ สาม งานโยธา เช่น สะพาน ถนน อุโมงค์ สนามบิน เขื่อน งานชลประทานต่างๆ และสุดท้ายเป็นงานก่อสร้างเพื่องานอุตสาหกรรม เช่น โรงกลั่นน้ำมัน โรงถลุงแร่และเหล็ก โรงผลิตภัณฑ์ โรงผลิตสารเคมี โรงไฟฟ้าพลังงานปรมาณู โรงไฟฟ้าอุตสาหกรรมหนักต่างๆ ลักษณะเฉพาะของงานก่อสร้างที่มันแตกต่างจากงานอุตสาหกรรมประเภทอื่น เราสามารถสรุปได้ดังนี้ก็คือ หนึ่ง เป็นงานที่โล่งแจ้งและมีพื้นที่กว้าง สอง แผนงานมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา สาม ใช้บุคลากรที่มีความชำนาญเป็นจำนวนมาก สี่ งานก่อสร้างต้องอยู่ตามท้องถิ่นต่างๆ ห้า เมื่อเกิดความผิดพลาด การแก้ไขนั้นจะเป็นไปได้ยาก ถ้าหากผู้ที่แก้ไขนั้นไม่มีประสบการณ์ หก มีความเสี่ยงสูงทั้งร่างกายจิตใจและทรัพย์สิน เจ็ด เป็นงานที่ขึ้นกับช่างฝีมือและแรงงานทั้งหมด ลำดับขั้นตอนของงานก่อสร้าง ขั้นตอนแรกคือเราจะศึกษาและวิจัยเบื้องต้น ศึกษาอะไร ศึกษาความเป็นไปได้ ความคุ้มทุนในการลงทุนในงานก่อสร้างนั้นๆว่าคุ้มไหม ทำไปแล้วเราจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ สอง ออกแบบและทำรายการทำรายละเอียด เป็นการออกแบบกำหนดรายละเอียดทั้งงานทั้งด้านงานสถาปัตยกรรม งานวิศวกรรม เพื่อการประกวดราคา สาม การประกวดราคาและการจ้างเหมา เป็นการหาผู้รับเหมาที่มีคุณสมบัติตามงานก่อสร้างนั้นๆ และสุดท้ายเป็นงานก่อสร้าง การก่อสร้างจะต้องทำตามแบบหรือรายละเอียดที่ได้ออกแบบและทำรายละเอียดไว้ในข้อที่สอง ให้สิ่งก่อสร้างนั้นเกิดขึ้นเป็นจริง ความสำคัญของการวางแผนงานก่อสร้าง หนึ่ง เพื่อเป็นการคาดคะเนคาดการณ์ในอนาคต สอง เพื่อเป็นการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ สาม เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ลดการทำงานที่ซ้ำซ้อน สี่ เพื่อกำหนดวัตถุประสงค์และมาตรฐานของงาน และทำให้การควบคุมงาน ง่ายขึ้น ทรัพยากรในงานก่อสร้างแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มของ Man หรือ Manpower คือกำลังพล กำลังคนจะหมายถึงบุคลากรทั้งหมด ที่ดำเนินงานก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร สถาปนิก วิศวกร ช่างเทคนิค ช่างฝีมือ หรือผู้ใช้แรงงาน ก็ถือเป็นอยู่ในกลุ่มแรกก็คือกลุ่ม Man ต่อไปกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มของวัสดุหรือ Material วัสดุและอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในงานก่อสร้างก็เป็นสิ่งที่จำเป็นในงานก่อสร้าง นะครับ วัสดุจะมีความแปรผัน และมีผลกระทบต่องานก่อสร้างด้วย กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มของ Machine หรือเครื่องมือ เครื่องมือในที่นี้ก็คือเครื่องทุ่นแรง เครื่องจักรหนัก ที่ใช้ในงานก่อสร้างเพื่อให้งานก่อสร้างนั้นสามารถทำงานได้เร็วขึ้น สี่ กลุ่มของเงิน เงินเป็นทรัพยากรหลักในการ ทำธุรกิจต่างๆในงานก่อสร้างถ้าปราศจากเงิน สนับสนุนในงานก่อสร้าง งานก่อสร้างนั้นก็จะหยุดชะงักชะงันไปได้ และกลุ่มสุดท้ายเป็นกลุ่มของ การจัดการก็คือกลุ่มของ management กลุ่มของ management นี้ เป็นกลุ่มของการใช้หลักวิธีการหรือเทคนิคที่มีกฎเกณฑ์กระบวนการดำเนินการ ที่ผสมผสานทรัพยากรทั้งสี่ข้อ เบื้องต้นนี้ มาจัดการ ซึ่งแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือขั้นตอนของการวางแผนหรือ planning เป็นการคิดค้นแสวงหาการทำงานก่อสร้าง สอง เป็นการจัดเตรียม แบ่งงานหรือ organization เตรียมงานแบ่งงานให้เป็นขั้นเป็นตอนระหว่างวางแผนนั้น การนำแผนต้องไปจัดเตรียมในงานก่อสร้างไว้เพื่อพร้อมที่จะ ให้เสร็จตามเวลา นะครับ อันที่สามก็เป็นของการควบคุมหรือ controlling การควบคุมนี้เป็นการ ควบคุมของ งานให้ดำเนินงานก้าวหน้าตามแผนที่เราวางไว้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และราบรื่น การควบคุมงานจำเป็น ที่ต้องมีการเปรียบเทียบการปฏิบัติงานกับแผนที่วางไว้นะครับ ว่าพบจุดบกพร่องตรงไหน ทำไมงานเดินเร็วเดินช้าอย่างไร และต้องมาแก้ไข ส่วนขั้นสุดท้ายเป็นการประเมินผลหรือ evaluation นะครับ เป็นการประเมินติดตามผลและการแก้ปัญหาของอุปสรรคที่เราได้แก้ปัญหาก่อนหน้านั้นแล้วว่าเมื่อแก้เป็นแล้วงานนั้นจะเสร็จทันตามแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกหรือไม่ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเนื้อหาของบทที่หนึ่ง ประเภทและลักษณะของงานก่อสร้างนะครับ ต่อไปเราจะเรียนในบทที่สอง เรื่องของธุรกิจของงานก่อสร้างนะครับ หากในสิบนักเรียนคนไหนมีข้อสงสัย หรือยังไม่เข้าใจในบทเรียนก็ให้อ่านเอกสารเพิ่มเติม หรือสอบถามตัวผู้สอนได้ในไลน์กลุ่มของแต่ละศูนย์การเรียนรู้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในบทที่สองครับ ขอบคุณครับ